ครับก็มาติดตามบรรยากาศเนาะครับเนาะครับตอนค่ำๆมืดๆนะครับ หลังหวยออกครับกลับมาครับขึ้นมาหาปู่คือเก่าเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ของปู่ตาเฮากะสีรอคอยนะครับเนาะครับ กะผู้ใดคันบ่ถือกครับงวดนี้เฮาบ่ถือกก็จะฟ้าวท้อเด้อครับเด้องวดหน้าเฮาเอาไหมครับเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดบุญสร้างบุญสร้างกุศลไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะฮอดมื้อมันเดี๋ยวปู่ตาเฮาสิให้เองครับทาง ครับ ก็ติดตามไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะได้ยินข่าวว่าแม่มาจากเมืองนอกเนาะครับเนาะ ผู้คนที่เมืองนอกคนจะโทรมาหาปู่คุยกับปู่ครับ ก็ผู้ใดไป เอฟ ซี ผู้ใดคันได้ถือก็จะเฝ้าทอดเด้อครับเด้อสู้กันใหม่เนาะครับเนาะครับก็ฟังเสียงปู่ตาเข้าไปพร้อมๆกันกับทางช่องยิ้มด้วยนะครับเนาะติดตามครับ
แรงนะลูกนะ โอ้ยปวดหัวอีกพ่อเออ
โอ้ยปู่ปวดหัวเลยหมดไปหลายแสนเป็นล้าน
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจะให้คืนอยู่ ช้างม้าก็ไม่ได้ขี่เนาะ
ปู่ขาค่าย
ทำไมมันมาสามแปด
ไอ้หยังกันหรอ
อันของแม่
โอ้ใช้ค่ายนะบอกว่า โอ้ อีพ่อเออเดี๋ยวจะค้าค่ายมาหนักว่าทางไหน หมดตูดเลยพ่อหมดตูดเลย ถ้าทำไงดีจะแก้ปัญหาอย่างไงไหมวะลูกไหมวะ เออใช่ค่ายไหมใช่ค่ายไหม ค่ายไม่ถูกต้องเลย เพราะวันนี้ใช้ค่ายจักหวาทอว่าใช่มาขึ้นหนักหลายแค่ว่าใช่ ใช้ค่ายจักหวาตั้งถือได้ขี้ช่างมา ขั้นใช้ค่ายถือถือได้ขี้มาละ แม่ว่าอีนั่งกังกอง
จ้าปู่
วันนี้ใช้ค่ายว่าถึงมากกับว่าได้ขี้ จักกระย่านเขากับว่าให้ขี้ย่างเอา ขี้ว่าได้หรอกจักกระย่านกระยางไปอีพอว่าทำย่างเอาย่างเดียว
ยิ่งขาว
ไม่ได้ขี่เลย ค่าคายเท่าไหร่นะค่าคายเท่าไหร่เดี๋ยวพ่อดูก่อน มันมีกี่บาทหรือ เก้าสิบห้าก็ไม่ใช่ไม่ถูกต้องนะ อีนักกอยใช้กี่บาท
ใส่ไปสิบห้าบาทปู่
อีนางนักร้อยใช้กี่บาท
สิบเก้า
ใช้สิบเก้าอันนี้ใช้สิบห้ายิ้มแล้วรวยนะ
โอ้
ว่าไม่แห้งว่าโอ้
ใส่ใส่สิบห้าบาทแล้วปู่
โอ้ ใช่คือกัน
ครับใส่คือกันแล้วก็
เอาพ่อมันไปแล้วกันเนาะ
เรียกเขาจะถือก็เลยเหมือนจู พอเฮียนใจหอดค่ายแล้ว
อีนางแตงโมใส่กี่บาท
สามสิบสี่บาทจ้ะปู
โอ้ ยถามที่ที่บาทมหาเฮงล่ะ
ครับผม
ใส่กี่บาท
<laughs> โอ้ย
โอ้
ไม่ต้องคางนะ
<laughs>
ถามเรื่องค่าใส่คายไม่ต้องคางนะ
เออ เออ
มหาเฮงคิดไม่ออก
เออ
เก็บหนัก
<laughs>
อีพอเอ้ยเก็บหนัก
บอก
มหาเฮงกี่บาท
สี่สิบเอ็ดบาทปู
ที่ที่เอ็ด
บ่ยอมแพ้
ครับ
อีนางนกเจี๊ยบ
ยี่สิบสามปู
โอ้ ยี่สิบสามนั่นสิ มันคือใช่หนอ
ลดลงนะปู
แล้วอีนางอยู่ไกลๆใครกี่บาท
ไปแล้วปู
อยู่ไกลๆ
โอ้
ใส่เหมือนเดิมเก้าสิบ
ใช่เก้าสิบโอเค เก้าสิบเหมือนเดิมโอเคโอเคได้เลย
ใส่เก้าสิบเหมือนเดิม
แสดงว่าใส่ถูกต้อง ใส่เหมือนเดิม ไม่ได้กูก็จะใส่เหมือนเดิมว่าใส่ถูกต้อง โอเคแล้วโอเคแล้ว จังไรก็คือเก่า งวดนี้ไม่ได้งวดหน้าเอาใหม่ จะได้ขี่ม้าอยู่นะ ยังไม่ได้ขี่ม้าเลยเขายังไม่อนุมัติ
ต้องร้องเพลง ต้องร้องเพลงต้องมีสักวันนั่นแหละปู่
ใช่แล้ว แล้วก็ว่าอะไรอีกเขาหัว เขาเตะหัวใช่หมาอะไรวะ โอ๊ย ตะกี้ได้อิงแล้วเขาหัวบ้าน
เขาสิว่ามาลักถอดป้ายบ้านเลขที่ของปู่
ถอดแท้แน่นอนหัวเนี่ยว่าได้ดอกว่าทางว่า กูถึงว่าทุ่มขอดป้ายผู้ละว่าทาง ที่ให้เรื่องว่าได้ขี่ไปเลยว่าท่านว่า มาหกมาเกินไปว่าท่านว่า
ไปลืมไปลืมหยิบวางปืนไว้ตรงไหน ทำไมไม่เอาปืนไปยิงเขา
โอ้ เอาไปก็ไม่มีประโยชน์พ่อก็เลยวางไว้มัน
โอ้
จุดสามแต่ทำไมพ่อไม่พก
ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ถ้าพ่อพกลูกหลานปลอดภัยหมดเลยอันนี้ชอบไหมพ่อไม่พกว่าท่านว่า
เออ
ไม่เป็นไรงวดหน้าพ่อจะพกใหม่นะ เอาอีกแล้วว่าพกให้หนังทำ หน้าหมวดไหมว่าพกให้หนังพอ
เออไม่พกแล้วต่อไปไม่พกแล้วจะเอา
ไม่พกจุดสามแปดรู้จักไหมไม่พกจุดสามแปด
เอา
จะพกเอ็มสิบหกเหมือนเดิม พกเอ็มสิบหกคือเก่ามาละ
โอ้ยพกกระบวยนั่นแหละพกกระบวยไปนั่นแหละ
อ้า
พกกระบวย
ว เอาแต่กระบวยมาบอกเผาดึกถึง ว่ากินหัดบักพร้าว พกแต่กระบวยไป กลับบักพร้าว กลับขึ้นมาได้แต่กระบวยบักพร้าวว่าไรนึกถึงเลย อารมณ์เสียว่าทางว่า อารมณ์เสียไม่เป็นไรแต่อย่าให้เงินเสีย มันเสียไปแล้วได้พอว่าทางอ่ะเสียไปแล้วเดี๋ยวเอาใหม่นะลูกเนาะ
ฝากไว้ก่อนฝากขึ้นดอกนะปู่วันหน้าขึ้นดอก
เออฝากไว้ก่อนกินดอกกินต้นนะพ่อ เออได้หลายชวนอยู่นะ เดี๋ยวต้องเอาใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวพ่อที่ให้ก็แบบ วันนี้เอาไม่ได้วันหน้าก็ต้องเอาได้ แล้วลูกแล้ว
วันนี้ก็ไปบินบินไปฮานอยก่อนได้ไหมล่ะบินไปฮานอย
อ๋อจะบินไปประเทศนั้นเหรอได้สิลูก จะบินไปตัวไหนนะพ่อค่าเครื่องบินก็สิบเก้าบาทเหมือนเดิมนั่นแหละ สิบเก้าเหมือนเดิมลูก พ่อจะพกปืนไปด้วยไหม เอาไปขู่เขาโนโนไม่ต้องเอาไป เครื่องบินเบอร์สิบเก้าก็พอแล้วลูกแล้ว มันจังว่าทิ้งเปลี่ยนจักว่า มันจังประหยัด สิบเก้าบาทแก้ตัวใหม่แก้ตัวใหม่ได้อยู่
บินไปจีบสาวฮานอยนะปู่เนาะ
โอเคโอเคได้เลยโอเคได้เลย ค่าเครื่องบินที่เก่าบาทนี่มากกองกอง เอาไปก่อนเอาเท่านี้ไปก่อนนะลูกเล่า
จ้า
อืม อย่าเอาไปหลายหลาย
จะไปตีตั๋วก่อนนะปู่นะอ่าเดี๋ยวจะไปตีตั๋วก่อน
โอเคไปตีตั๋วไว้เลย เตรียมวิ่ง ไปตีตั๋วไว้เลย สิบเก้ายังเหมือนเดิมสิบเก้ายังเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงนะลูกเล่า อืม อ่าป้าฟ้าเป็นการไปตีตัวฉันด้วย มันถือว่าท่านเครื่องนะ
อ่าเดี๋ยวไปตีตั๋วขึ้นเครื่องก่อนนะปู่นะ
เออเอาเอาไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมานนะลูกเด้อ เอาให้โชคให้หมานให้ก็เย็นเป็นทุก
สา
เท่าขู่ชูข้องแล้วลูกเด้อรำรำรวยรวยอืม
สาธุจ้า
เห็นไหมเขาไปตีตัวแบบ
จ้า
หัวอีรังกองกอยไม่ลุกไม่งอ เพราะว่าลุกไม่ไหว มันสิลุกไหวแต่จังไรพอขั้นว่าเอาถังมาดึงวะ มาป่วยคือคนป่วยติดเตียงเลยพ่อว่าค่ะ เอารถเข็นถ้าพอเอารถเข็นว่าแกเอาถ้าว่าค่ะ แสดงว่ารถเข็นว่าไม่หรอก มีผู้บาดเจ็บตาย ว่าค่ะความหมาย
คนเขียนก็บ่มีปู่
แม่แต่ผู้เข็นกับแขนลอย แม่แต่ผู้ใดถึงยางไรว่าไรเถอะ
สมัยนี้เป่ายาแล้วปู่
เออ ไปว่าไรกับผ้ากันข้านเอารถ ผู้เข็นเขาก็ว่ามีกำลังใจคือเข็น รถเข็นตั้งใช้ได้แล้วจะถึงยางมาคืนเราว่าท่านเขาว่า ทางว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าว่าดวดหมอกูว่าว่างว่าท่าน แต่จะพัดฉีตายเพราะว่าท่านกูไม่แห้งขาดดอกรถว่าท่าน โอ๊ยบางปวดหัวหมดบาดหัวหัว ป่วยหมดได้พอไปตรวจบางป่วยหลาย หมอกับว่ารับเด็ก หมอก็เป็นคือกันไป หมอกับข้าวความข้างปวดแขวว่าท่าน หมอกันอยู่จังเสียง แล้วว่าเออคุณหมอดูไรว่าคุณหมอกับป่วยเป็นหรือว่าท่านว่า เอาเอาจังท่านละ
ครับผม
ครับผม
ถ้าใครไม่มีตึกเข้าโรงพยาบาลพ่อจะบอกให้นะ เบอร์ไหนเบอร์ไหนเออไปร่วมกันเมื่อจ้ะ เอาเบอร์ไปร่วมกันทางว่าแรงว่าทัวร์จ้ะลูกไปกองกันเออเลยเรื่องเก้าเก้าแปดเลย
ครับ <laughs> อีกแล้วติปู่
เบอร์เก้าเก้าแปด ไปร่วมกันให้อาญาอยู่หันเลยห้องเดียวทางว่าแรงว่าทัวร์ครับ ไปอยู่ห้องเก้าเก้าแปด
อืม
ว่าไปหนึ่งหกหกเก้าติว่า no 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 ไม่ไป เอาไปให้มันแล้วจ้ะ ห้องเก้าเก้าแปดแล้วลูกเด้อค่ะ
จ้ะ
เอาไม่ถูกไม่รับไม่ถูกไม่มัน รู้ดีไม่แห้งทุกขือทุกคนแล้วลูกเด้อรักษาแผลใจเขาก็
สาธุ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับพ่อใหม่
จ้าปู่
นะครับพี่น้องเด้อ สำหรับเราสำหรับคุณได้นะครับผมสำหรับ
สวัสดีครับมื้อ หลังหวยออกเนาะครับเนาะทางช่องก็ได้มา อ่า หาปู่ตาปู่ชีปะขาวคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะก็ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนโชคหมานกันบ่ครับ อ่า ครับ คันคันบ่ถูกก็อย่าฟ้าวท้อเด้อครับเด้อสู้กันใหม่ครับสู้กันใหม่ครับ เพราะว่าปู่ตาได้ยินเสียงปู่ตาเฮาก็มีกำลังขึ้นจักหน่อยเนาะครับเนาะปู่ตาเฮาก็บอกว่าจะฟ้าวท้อครับ เออเฮาก็สร้างผลบุญไปเรื่อยๆครับ ครับ ก็ งวดต่อไปก็ให้ เอฟ ซี โชคๆมั่นๆไปนำกันเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสวัสดีครับ